ขับตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ชืบแล้วก็จอดรถตรงขวามือตรงนี้ชืบจอดรถตรงนี้หวังว่าจะไม่มีขโมยมาขโมยรถนะเนี่ยโอเคจอดไว้ชึบเรียบร้อยเฮ้ยไม่เป็นไรถ้าสมมติมีคนมาแตะต้องรถเราแม้แต่ปลายเล็บหรือปลายนิ้วรถเรามันจะร้องทีว่าช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ใช่มันร้องแบบปิ๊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 บต่างหากเว้ยเคลียร์กลับมาแล้ว
ใครอะ
แซมมี่สุดหล่อสุดตึงสุดเท่สุดระเบิดนี่
เอ้ยผมรู้จักคนนั้นครับ
อ๋อเดี๋ยวขี้โม้อันนี้ฉันเอาโทรศัพท์นายไปซ่อมแล้วนี่อ่ะนี่เอาไปเอาไป
เอ้ยโอ้
ไป
โหนี่โอ้โหนี่เท่าไหร่เนี่ยฝากนายซ่อมเยอะขนาดนี้
มันก็ไม่รู้ว่าก็โทรศัพท์นายอ่ะนายก็มันมีทั้งของเก่าของเก่าเก่าเก่าแล้วของใหม่แล้วของใหม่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 ใช่ไหมที่นายฝากซ่อมอ่ะ
โอ้ นายรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงซ่อมไอ้พวกโทรศัพท์รุ่นเก่าขนาดนี้
เฮ้ยมันจะไปขายเพื่อได้กำไรใช่ปะ
ไม่ฉันจะเอาไปแจก
เฮ้ยนายไปแจกเหรอ
ใช่จะไปแจกสาวๆ
แล้วจะไปแจกเพราะว่าโอ้โถยนึกว่าจะแบบ แจกวันเด็กอะไรเงี้ย
ทำไมกูแจกสาว
ตกใจ นะวันนี้จะพาฉันดูหนังเรื่องอะไรการ์ตูนอะการ์ตูนหรือหนังเนี่ย
มันเป็นการ์ตูนหรือเปล่าวะแต่แบบเหมือนเป็นภาคแยกอะรู้จักไหม
การ์ตูน
Lightning McQueen
อ๋อหมาพูดได้
อ่าใช่แล้วที่เป็นพาไซบีเรียน
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ฉันว่าไม่ใช่ละรถพูดได้ที่มันตัวมันจะมีสีแดงสีน้ำตาลสีฟ้าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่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 
เฮ้ยฉันจำได้เลยโหฉันจำได้ว่าตอนเด็กหลายปีแล้วหลาย70 ปีแล้วมั้งเนี่ยไอ้ภาคแรกที่สมัยแบบสมัยก่อนเลยที่มันจะมีไอ้รถน้ำตาลกับไอ้รถแดงเนี่ยมันทะเลาะกันใช่ป่ะอะไรสักอย่างอ่ะรถน้ำตาลจะเป็นรถจะเป็นรถแบบว่าพวกรถซ่อมรถอ่ะขนาดรถลากอ่ะรถลากรถ
ใช่ รถสนิมอะไรอย่างงี้จำได้
เอออ่ะใช่ใช่ใช่แล้วก็รถแดงเนี่ยจะเป็นรถแข่งไอ้รถวิ่งแข่ง
แต่ว่า ภาคนี้ไม่ใช่ภาคธรรมดา
เฮ้ย หรือว่ามันจะมีภาคที่มาแปลกกว่านั้น
มันนี่คือภาค
ไม่ต้องพูดดูเลย
ไม่รู้เหมือนกันซื้อมา
อ๋อเหรอโถ่ไอ้นึกว่าจะมีอะไรอ่ะเปิด เนี่ยเพื่อนรถเนี่ยมันกำลังขับอยู่ใช่ไหมอันนี้เป็นรถที่ข้างในเนี่ยเราสามารถใส่คนเข้าไปได้อีกเห็นไหมเขากำลังขับแบบช่วงฝนตกเห็นไหมเนี่ย
น่า
มันจะมีรถอยู่ข้างในด้วยไอ้ตัวเนี้ย
โอ้
มันเป็นรถบรรทุกแล้วมันเจออะไรวะเนี่ยไอ้ตัวอะไรอะเพื่อนเหมือนขาแมงมุมเลยตัวเขียวๆเนี่ย
อะไรอ่ะ ใช่ มันคือตัวอะไรวะ
ไม่รู้ทำไมดูน่ากลัวไม่ใช่การ์ตูนที่เรารู้จักปะเนี่ยอันนี้นายให้ฉันดูภาคอะไรเนี่ย
ไม่รู้ฉันซื้อมาจากของถม
โอ้โหภาคอย่างเถื่อน ไอ้หนังจบอย่างบริบูรณ์โอ้ยฝนตกด้วยเนี่ยแค่นั้นจะตักผ้าไปปะเนี่ย
โอ้ มาตาอู้อากาศดีมากเลยง่วงมาก
นายนี่ง่วงอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยไปแล้วเพื่อนนอนกันดีกว่าป่ะ
อากาศดี
ถึงเวลานอนแล้ว
นอน
เฮ้ยแล้วปิดน้ำอะไรเรียบร้อยเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
เออ
เชียร์เพื่อนเฮ้ย
หืม
เชียร์ ฉันว่ารถนั้นมันคุ้นๆป่าวะเพื่อนรถใครเนี่ย
เอาหน่อยวะ
นั่นน่ะเห็นป่ะน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออเห็น
แดงๆกับเพื่อนรถคุ้นๆด้วยเหมือนอะไรนี่ไม่คุยเลย
เออเขาคงเป็นแบบแฟนคลับการ์ตูนเรื่องนี้เหมือนกันบ้าง
อ๋อเหรอเหมือนที่เราดูเมื่อกี้เลยนะก็เป็นไม่ได้มันหนังมันดังแล้วจะนอนหรือยังนอนก็ได้ปะ
เออใช่เออ นอนนอน
เฮ้ยฝนตกมาดีแล้วอากาศเย็นโอเคงั้นฝันดีราตรีสวัสดิ์เพื่อน
อืม เออฝันดี
เอาไว้เจอกันนอนดีกว่า ไอ้ใครมันเบิร์ดรถอะไรแถวนี้วะเนี่ยคิวยาในไล่ไปไล่พูดถึงแว้นทีดีรำคาญอ่ะแปลผู้ในกึ่งในเก้อะไปไล่มันดิเพื่อนผู้อ่ะ
มันเคยไปด้วยเหรอวะ
ไม่รู้เฮ้ยคิวยะ
อะไร
นายรู้จักรถที่มันแรงๆในการ์ตูนเพื่อน
ที่เพิ่งดูไปนะ
มันอยู่หน้าต่างบ้านเราเนี่ย
นาย
มันมีฟันด้วยเพื่อน
อินแรงขนาดนั้นน่ะ
มีปากมึงก็ดูสิตรงหน้ากระจกบ้านเราเนี่ย
เดี๋ยว
เย้
อย่าทำไม
โอ้ยเราอยู่ไหนวะเนี่ย
ที่ไหนอะ
เขียตื่นแล้วเพื่อน
อะไร
มีคนแอบดูเราอยู่ไม่ใช่คนมีรถแอบดูเราอยู่คุยฉันว่าฉันฝันไหมเนี่ยที่เราโดนจับตัวมาเนี่ยมันของจริงอะเนี่ย
ใคร
โอ
เราคนแกล้งตายดีวะ
้ย ไม่ควรนะเพื่อนแกล้งตายแล้วคิดดูมันอาจจะกินเราก็ได้มันคิดว่าเราตายแล้วอะเฮ้ยข้างหน้า
โอเค
มีรถด้วยเพื่อนหรือว่าเราขี่รถออกจากนี่ปะ
เอ้ยน่าสนใจ
โอเคงั้นนับ3 2 1แล้วไปพร้อมกันนะ
โอเค 3
ไป เลย
แหน่สินเสมอกันจริงๆ
ไปแล้วเพื่อนไปเกียร์มันตามมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ยประตู
มันขี่ยังไงมันขี่ยังไงอะ
เฮ้ยแต่เหมือนประตูมันจะล็อกอยู่เฮียเรา มีสวิตช์ไฟด้วยคืออะไรอ่ะ
อุ้ยสามีชักกี้ไม่เป็นชักกี้ไม่เป็น
ชึบเปิด นายก็ขี่เหมือนรถยนต์ทั่วไปอ่ะเพื่อนทำทรงเหมือนไม่เคยขี่
มันเบรกยังไงมันเบรกยังไงมันเบรกยังไง
นี่ก็ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันเฮียเหมือนมันจะมีกลไกอะไรบางอย่างอ่ะเราต้องกดกลไกให้หมดแน่เลยถึงประตูจะเปิดอ่ะเพื่อนเห็นป่ะ
ใช่เหรอ
ใช่มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
มันมีป้ายอะไรด้วยอะป้ายอะไรวะ
ป้ายเหรอเดี๋ยวฉันมาไปเลยฉันมันอยู่ข้างหน้า
ว้าฉันชนกับมัน
ป้ายแต่อย่ามันจับได้ด้วยเพื่อนด
โอเคี วู
ป้ายไหนป้ายตรงไหนที่นายบอกป้ายตรงไหน
เอ้ยฉัน ไปเหล็กแล้วต้องข้างหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
โอเค เดี๋ยวฉันขับไปดูไปนึงมันจะซ้ายไหมไหนป้ายเลยวะตรงไหนเนี่ยโอ้ยเยี่ยมมาแล้วอยู่ตรงนี้
มันเร่งเครื่องมันเร่งเครื่องเพื่อนนายเห็นไหมป้ายเหล็กอ่ะ
ใช่เหรอมัน ป้ายเหล็กเหรอป้ายเหล็กเอาตรงนี้เหรอ
นี่ข้างหน้าข้างหน้าใช่
เหมือนเป็นป้ายคะแนนอะไรบางอย่างมั้งเหมือนเราอยู่สนามแข่งรถปะเนี่ย
รออาจจะ
ใช่เหมือนเราจะน่าอยู่สนามแข่งรถ
ทองเพชรทองเพชรว้ายไม่มีข้างหลัง
โอเค เห็นอยู่โอเคแค่เราต้องกดสวิตช์ไฟหมดเว้ยฉันว่าประตูอาจจะเปิดก็ได้นะช่วยๆกดเร็ว
ฉันก็แล้วหนึ่ง
อาจจะเป็นเครื่องสวิตช์ไฟบางอย่าง
อุ้ ย เหลือกี่อันอ่ะ
เป็น ไม่รู้อ่ะเหลืออันนี้นึงโอเคกดแล้วชึบทองทองเพชรทองเพชรเพชรเพชรทอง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 เพชรเพชรโอ้ยจับไว้แล้วกันเผื่อจะมีอะไรต้องใช้
มันคืออะไรไม่รู้จำไว้ก่อน
แต่รู้สึกว่าเราได้กดหมดแล้วกดไป5แล้วมั้งเนี่ยโอ้ย
สามีทับไปแล้วทับไปแล้วเพื่อนเร็วเร็ว
เดี๋ยว ตรงไหนอะแล้วเราจะขับไปไงต่อเอ้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เรารถไปเลยปะโอเครถขับไปเลยก็ได้เพื่อนเฮ้ยนั่งขับช้าๆดิเพื่อนแล้วเราตกลาวาโอ้ยอุ้ยอุ้ยสกินลาวา
ไปเลยไปเลยไปเลย เมื่อกี้น่ะนายไปไหนอะ
โอ้มือเหมือน
ระวังระวัง
ขาฉันมันจะไปโดนลาวามั้งมันก็เลยอาจจะเจ็บอะระวังนะเพื่อนลาวาของจริงนะเนี่ย
สามีระวังน้ำมัน ระวังน้ำมันโดนไฟนะมันจะกลายเป็นระเบิด
โอ้ว่ะฉันบอกระเบิดเฮ้ยอย่าชิบหายแล้วเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยวู้
มันจะมาแล้วอุ้ยไปไงอะโอ้ยเฉยโอ้ยเฉย
วู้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  เอ้ยระวัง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 
อย่า มันมาแล้วเพื่อนอย่าให้ถังน้ำมันโดนลาวานะเว้ยมันอาจจะแบบทำให้สะเก็ดไฟแล้วก็ระเบิดโต้มกลายเป็น
เร็วเร็ว
ตายหมดเลยเพื่อนไม่มีตู้มเลยโอ้ย
ใจสามีมันนายติดไฟนายติดไฟ
โอ้ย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  ฉันรู้อยู่
นายติดไฟไฟมันลุก
ขากางเกงมันโดนไฟเว้ยแกมันตามไปแล้วเพื่อนแล้วนี่ไม่คุยที่นายชอบอ่ะเฮ้ยไปเลย
เร็ว เร็ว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  แต่ไม่กูไม่ชอบแล้ว
วู้เฮ้ยเฮ้ย
สามีแล้วเข้า เฮ้ยสามีมันมาแล้วหาอะไรอุดหาอะไรอุดหาอะไรอุด
ไอ้พื้น
พื้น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 
เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเข้ามาอาจจะยื้อเวลาโอ้ยมันจะพังเข้ามาเฮ้ย
เฮ้ยมันชนมันชนมันชนมันคืออะไรวะ
อะไรอ่ะหรือว่าเชี่ยเราต้องใส่ป้ายตามที่เราเห็นแน่เลยไอ้เพชรเพชรเพชรทองทองทองเพชรอะไรสักอย่างอ่ะ
อะไรวะ เออแล้วอะไรคืออะไรวะ
เดี๋ยวฉันนึกก่อนนะพอจำได้อยู่นะรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น
เออ
ทองเพชรทองเพชรทองทองเพชรเพชรทอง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 เพชรเออจำได้แล้ว
โอเค
ทองเพชรทองโอ้ยชิบหายแล้วเพื่อน
ชิบหาย
เออฉัน
นายกก็ได้ไหมนายก
ชึบโอเคได้ไปแล้วโอเคมันเก็บได้อยู่แล้วก็ทองเพชรโอเค
โอเค เฮ้ยเปิดแล้วไปแล้วไปเร็วไปเร็วเร็ว
เรียบร้อยเฮ้ยประตูเปิดโอเคสวยแล้วเอารถไปด้วยไหมอะ
มันปล่อยไม่ได้ปล่อยไปดู
โอเคต่ออุ้ยเมื่อกี้มาเอาดิ
อันนี้คืออะไรนะเฮ้ย โอเค
โอเคต่อไปอันนี้
อะไรวะเพชรทองทอง
เป็นเพชรเพชรทองทองใช่ไหม
น่าจะนะ
หรือว่าทองทองเพชรเพชร
อะไรวะ
ถ้าจำไม่ผิดฉันจำได้ว่าสึกจะเป็นทองเพชรทองเพชรเพชรเพชรทอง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 เพชรน่าใช่
โอเคโอเค
เพชรเพชร
เพชร
ทองทอง
ทองทอง
สวยเฮ้ยเปิดแล้วสวยโอเคมา
เปิดแล้วไปแล้ว ไป
ทำไมเป็นทองทองทองเพชรเพชรนี่ไงทอง
ทอง
ชิบหายแล้วโอเคโอเคได้ไปแล้วเป็น
โอเค
ทองทองทองแล้วก็เพชรน่าจะใช่นะเพื่อน
โอเคไปแล้วเพื่อนไปเร็วไปเร็ว
น่าถูกนะโอเคโอเคมันยังไม่ตามมาสวยเพื่อนข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ข้างหน้าคืออะไรเนี่ยลงซ่อมรถเหรอเพื่อน
คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่า color black wheel off road energy iron
อย่าบอกนะ
เราต้องซ่อมรถแต่เนี่ย
เป็นไปได้เพื่อน
ทุกคันเลยเหรอ
ใช่
เนี่ยมันมีบอกอยู่ว่ารถแต่ละคันขาดอะไรบ้างเช่นคันนี้ต้องทาสีเขียวแล้วก็เป็นสปอร์ต
ล้อป่ะอันนี้น่าจะล้อ
ล้อใช่ไหม
ซามี่ เรามันมีกุญแจอยู่ใช่ไหมนายทำเป็นฉันทำไม่เป็น
กุญแจเหรอ
เดี๋ยว
อ๋อก็ลองดูกันอะโอเคต้องใช้ล้อทั้งหมด4อัน
งั้นเดี๋ยวฉันโละล้อไอ้พวกนั้นรอ
ล้อเป็นสปอร์ตใช่ไหม4อันมันกี่คันนั่นดูที่ว่าล้อนั่นกี่คันเอ้ยคันนี้กี่ล้อ
สปอร์ต มีสปอร์ตหนึ่ง
สปอร์ตสปอร์ตสปอร์ตโอเคแปลว่าก็ต้องเป็นสปอร์ตทั้งหมด4ล้อใช่ไหมตรงเนี้ย
ล้อ ใช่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 
ลองดู
เดี๋ยวฉันทำสีรอ
ชึบชึบขยับลงนิดนึงชึบโอเคแล้วก็ใส่ล้อเข้าไปชึบ โอเคน่าจะได้แล้วแหละ
สีเขียวเข้มหรือสีเขียวอ่อนอยู่วะเพื่อน
น่าจะได้เขียวเขียวเขียวอ่อนก็ได้
เขียวอ่อนเขียวอ่อน
หรือเขียวเขียวเข้มแล้วเขียวเข้มมันเอาเขียวเข้มเดี๋ยวฉันเอง
โอเค เขียวเข้ม
ทางสเปรย์อยู่ไหนเอามาฉันจัดการเองฉันเป็นช่างรถเก่าแล้วก็เราสเปรย์ไปฉีดอย่างนี้เหรอถูกไหมเนี่ย
โอเค น่าถูกแล้วนะหนึ่งคันต่อไปคันที่สองสามสี่
โอเคถูกแล้ว 2 3 4เดี๋ยวมีอะไรบ้างอ่ะคันนี้ สีดำใช้เป็นออฟโรดกับเหล็กเครื่องยนต์เหล็ก
แบ็ค engine เครื่องยนต์เหล็ก
ออฟโรดออฟโรดออฟโรดอันนี้อ่ะโอเคแล้วก็ เครื่องยนต์เหล็กอันนี้แล้วก็สีอะไรนะสีดำเหรอ
สีดำสีดำ
สีดำนะคนดูลาดเราด้วยนะเว้ยอย่าให้ไอ้นั่นเพิ่งมาด้วยเว้ยเราต้องซ่อมรถหมดก่อนทุกคันเลยพอได้มาทั้งหมดแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ทำการเอานี่ไปขายเคได้ไปแล้วแล้วก็ต่อไปเอาล้อออกปุ๊บเอาเครื่องยนต์ออกเอาล้อออฟโรดใส่เข้าไปชึบแล้วก็เอาเหล็กใส่ไปเรียบร้อย
ได้ เฮ้ย นายดึงล้อเราง่ายขนาดนี้เลยโอ้โหโคตรเท่
ผีขวานี่เลยสีดำอย่างนี้เลยต่อไปคันนี้คันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้
คันนี้ต้องเปลี่ยนเป็น สีลาพิกลาพิกคืออะไรวะ
เราผิดหรือเปล่า
เออน่าใช่แล้วก็เป็น racing กับ diamond โอเคเครื่องยนต์ diamond โอเค
โอเค
ล้อ racing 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 อยู่ไหน racing โอเคเอามา
เอาไปแข่งเอาไปแข่งล้อรถแข่งล้อรถแข่ง
ใช่แล้วก็สี อันนี้ปะ
ใช่รับ
lapis เอามาแล้วก็เครื่องยนต์ diamond เครื่องยนต์ diamond อันนี้ไงโอเคไปเลยนะ
โอเครู้
ขออนุญาตเปลี่ยนสีก่อน สีนี่แล้วก็เครื่องยนต์ diamond แล้วก็ล้ออะไรนะ racing รถแข่งโอเค
เลยสิ
เอาล้อออกเอาเครื่องยนต์ออกเครื่องยนต์ใส่เป็น diamond เฮ้ย diamond ใส่ไม่ได้อันไหนเนี่ยมันต้องใช้ engine อ๋ออันนี้นี่ผิดเครื่องโอเคเมื่อกี้เครื่องยนต์ของ
ได้เครื่องเหรอ
ไม่ใช่ผิดเครื่องนี่ใส่นี่ไปชึบอ๋อไม่ใช่อีกอันไหนวะเนี่ยมีต้องมีสองอันอ่ะลองใส่หมดทุกอันเลยอันนี้ปะ อันนี้อ๋อโอเคถูกอันแล้วแล้วก็ใส่
อ๋ออันนี้
racing ปุ๊บแล้วก็สี lapis
โอ้ ย
โอเค
โอ้ที่
ต่อไป red snow gold red snow gold สีแดง
เลสโนโกเลสโนโก
สีแดง red ใส่ไปชึบ
เดี๋ยวฉันเตรียมรอฉันรอไอ้
ชึบโอเค ก็ gold มันเป็นเครื่องยนต์ต้องเป็นอันนี้ปะ
นี่สโน
snow นี่เหรออุ้ยมันเป็นอ๋อมาไว้แบบว่าเกาะหิมะปะหิมะได้เกาะออกมาชึบชึบ โอเคใส่อันนี้เอ้ยมันเป็นโกใช่ปะผีเครื่องว่ะต้องเป็นเครื่องที่มันแหลมๆหน่อยอะอันไหนวะ
แหลมแหลมแหลม
อันไหนวะมันมีสารอันนี้นี่เจอแล้วเจอแล้วอันนี้มันเป็นม่องๆอันนี้ถูกต้องมาดูว่ามันจะเปิดไหมแล้วก็ใส่เป็น
โอเค
snow ไป แล้วก็ฉีดสีแดง1 2 3ชึบชึบเปิดแล้ว
ไปกันเลย
ไปเพื่อน let's go
go
เฮ้ยเกียร์โอ้โหบนสนามแข่งรถเลยเพื่อนเกียร์
อะไร อย่าบอกนะ
ชาวบ้านมันตามไปแล้วว่ะโอเคขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย กูมึงนั่งไปที่มึงนั่งไปที่เร็ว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 มึงอย่านั่งไปที่ไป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 
ขึ้นมาโอ๊ยโอ๊ย ขึ้นมาขึ้นมาโอ๊ยพยายามอยู่ โอ๊ยโอเคชู
เฮ้ย
โอ้ยป้ายบนเมื่อกี้มันมีแสงไฟด้วยอ่ะโอ้ยโอ้ยโคตรแรงโคตรแรงโอ้ยรถแรงมาก
นายกล้อทำไมเนี่ย อุ้ยโคตรแรงโคตรแรง อุ้ย
อุ้ยมันตามอยู่มันตามอยู่
อุ้ยสามี
โอ้ย
นายขี่รถเป็นใช่ไหม
เป็นเพื่อนเป็นโอ้ยยกหน้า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 ไปไปไปยกหน้านี่ไงโอเคเราผ่านไปแล้วว่ะเฮ้ย
อู้อู้ อู้ มันติดอันนึง
ไฟติดอันนึงแสดงว่าทุกๆครั้งที่เราผ่านเราจะได้ไฟติดอันนึงโอเคแปลว่าถูกต้องอย่างนั้นเราต้องขับ
โอ้ย
ชนะมัน3รอบมันอาจจะแบบมันอาจจะแพ้เราแล้วมันอาจจะสูญหายไปต่อสูญหายไปจากโลกนี้ก็ได้เพื่อนโอเค
ตอน โอเค
โอเคพยายามอยู่มันขับตามไปแล้วขับตามแล้วหนี
เขาโค้งไกลมากเขาโค้งไกลมาก
หนี หนีผ่านแล้ว1อันติดไหมติดแล้วเว้ย
ติ ด
สวยโอเคงั้นเราไปอันท้ายเพื่อนอันท้าย
อันท้ายปิดเกม
โอเค นี่ มาแว้นไม่ได้แว้นไม่ได้ปุ๊บยกหน้าปุ๊บชุบเลี้ยวซ้ายโค้งครับผมโค้งนี้เข้าป่ายกหน้ายกหน้าแล้วก็ต่อไปถึงเส้นชัยแล้วนะ
พวกเราไม่โคซิ่งโค แซด
ชึบติดแล้วเพื่อนสวยจัดโอเค
นี่เราชนะแล้วสินะฮ่าฮ่า
ใช่ไหมยังไงแกมาอยู่ข้างหลัง อย่านะอย่านะแกแพ้แล้วดูข้างบนแก
อย่า
แพ้แล้ว yes ฮ่า
เอ้า
ฮ่ามันอ่ะไม่ใช่ไลนิ่งแม็กควีนตัวจริงเพื่อนถ้าไลนิ่งแม็กควีนตัวจริงอ่ะมันเขาไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้ว
จริงพวกเขาน่ะชนะตลอด
ถูกต้องเพราะฉะนั้น
ไป
ฉันจะเอารถคันนี้เป็นสีแดงแล้วเราเอากลับบ้านกัน เฮ้ยทำไมนายมี2คันบนหัวเลยวะเออช่างมันเถอะไปกลับบ้านกันเถอะเพื่อนไปไปไปแม่งเอ้ยยังกับฝันร้าย